ผังเลขเด็ด งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 5 8 7 2 เลขชุด 2 ตัว 50 51 53 54 56 59 70 71 73 74 76 79 80 81 83 84 86 89 20 21 23 24 26 29 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 98 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 89 เลขเด่น 4 เข้าหลัก 10 หลักหน่วยบน 4 4 เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 1 4 7 เลขชุด 3 ตัว 547 984 376 เลขชุด 2 ตัว 4114 4334 4884 7117 7447 7667 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 89 เข้า 2 ตัวล่าง หนุ่มหวยล็อต งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 1 2 ชุด 3 ตัว 914 924 เลขชุด 2 ตัว 10 13 14 15 19 20 23 24 25 29